แล้วก็จะไม่รอละ แล้วก็จะไปกับพ่อหนุ่มคนนั้นซะละ ได้ยินปะเนี่ย เฮ้ย ฮัลโหล
คุณได้พูดอะไรปะ พอดีเมื่อกี้เราหลับใน
บอก
ฮัลโหล
บอกว่าจะนึกว่าจะไม่อยู่รอรอรับแล้ว
เราไม่ได้เป็นคนใจร้ายขนาด
ว่าจะไปกับพ่อหนุ่มคนนั้น
มันก็ต้องไปอยู่แล้วเขาไปส่งเราเอารถ
เอ้าแล้วไม่ได้บอกดิว่าไม่ให้ไปอ่ะ
ไม่ได้ว่าอะไรเลยทำไมคุณต้องทำ
เออแล้วเราบอกตรงไหนอ่ะ
ถ้าคนไทยคุณต้องโมโหด้วยล่ะ
ก็เปล่าไม่ได้โมโห โมโหอะไรอ่ะ ไม่ได้โมโหด้วยตกลงจะไปหาแฟนเราไหม
ก็นี่ไงเราก็ขับไปให้อยู่เนี่ย
ถ้าขับไปดีอ่ะ
ก็มันนี่ก็ไม่ได้ขับหรือไง เท้าก็เหยียบคันเร่งอยู่นะมือก็จับพวงมาลัยอยู่นะ
เอ้ยจับอย่างอื่นไหมล่ะ
จับอะไรอ่ะทะลึ่ง
จับมือเลยเราก็มีมือนะ
จับมือทำไมคะคุณจะไปหาแฟนนะให้เราจับมือคุณทำไมคะ
เอ้าก็เรามองไม่เห็นน่ะ เรามองไม่เห็นไง
สงสารแฟนคุณจังคุณมาทำแบบรุ่มร่ามแบบนี้
อืม ปากไปเถอะ หมายถึงว่าปากคุณนี่ดีนะ หมายถึงชมอ่ะ แน่ใจนะว่าอยากไปหาแฟนเราอ่ะ
เอ้า
เจอได้ปะน่ะ
คุณไปเคลียร์กันก่อนไหมคะไม่รู้อ่ะเราไม่อยากไปอะค่ะ
เออถ้าเขาตอบขึ้นมาก็ดีอ่ะดิ จอดตรงนี้แหละ
เขาอยู่บริษัทนี้เหรอคะ
อืมอยู่บริษัทนี้แหละเดินตามมา อ่ะใครจะตอบเราไหมเนี่ยอ่ะ คุณพูดหน่อยว่าใครจะตอบเราไหมเนี่ย ใช่ เนี่ย เนี่ย แต่ไปเถอะ ไปสิ คิดว่าเขาจะตอบเราไหมล่ะ
เราขอโทษนะเราไม่รู้อ่ะ
ขอโทษก็บอกว่าเราน่ารักค่ะ จบจบ
ไม่
เอ้า แล้วขอโทษภาษาอะไรล่ะ
ขอโทษก็คือขอโทษไงทำไมขอโทษต้องพูดว่าน่ารักด้วยล่ะ
เอ้าเป็นการให้กำลังใจคนอื่นเนี่ยมนุษย์ชาติอ่ะ
สู้ๆนะ แต่ถ้าสมมติว่าเราทำหรือว่าเราพูดอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกเศร้าเราก็ขอโทษเราไม่รู้ คุณจะไปไหนไหม
ไปกับคุณอ่ะคุณไปไหนอ่ะ